อยากรู้หรือเปล่าครับว่า Genesect สามารถตีคนเดียวด้วยลิซาดอนตัวเดียว จะเป็นไปได้หรือเปล่า สวัสดีครับผม Woody ครับ ยี่พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้จริงๆมันก็เป็น challenge อย่างหนึ่งแล้วแหละที่เราอยากจะลองทำมาสักระยะหนึ่งละแล้วก็บอกอีกมีคนอยากให้เราลองทำด้วยเราก็จะเลยมาลองทำกัน นั่นก็คือการ solo Genesect ด้วยตัวคนเดียวนะฮะไม่มีใครช่วยนะฮะแบบเหงาอ่ะก็ไม่มีคนตีด้วยก็ตีคนเดียวได้ปะล่ะอะไรอย่างนี้ ตัวที่ผมจะใช้ก็คือลิซาดอน Y นะครับก็คือลิซาดอนที่อัพ CP เต็มแล้วก็แปลง Mega เป็น Mega Y นะครับแล้วก็ท่าจะเป็นท่า Fire Spin กับ Blast Burn เป็นท่าหลักนะครับส่วน Genesect ที่ผมจะเจอก็คือมันจะเป็นท่าX-Scissor เป็นท่าที่2นะครับส่วนท่าแรกผมไม่รู้ว่าท่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะสามารถทำได้ไหมไปดูกันนี่นะครับทีมผมก็ไม่มีอะไรครับใช้ลิซาดอน Y ตัวเดียวตอนนี้ก็ต้องรอสักระยะหนึ่งนะฮะ ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้มันเป็นสภาพอากาศแบบ sunny หรือว่า boost แดดทำให้ธาตุไฟแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับก็คือว่าเราจะใช้ boost แดดช่วยด้วยนะครับในการเพิ่ม damage แล้วก็ใช้ Mega Y ที่จะเพิ่ม damage ของธาตุไฟด้วยนะฮะบอกก่อนว่า Mega การที่เราใช้ Mega โปเกมอนตีเนี่ย Mega ถ้าเกิดใช้ Mega ลิซาดอนเนี่ยพวกธาตุโจมตีประเภทธาตุ flying กับธาตุไฟเนี่ยจะแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็การที่เราแปลง Mega ทำให้ CP ณ ปัจจุบัน Mega Y น่าจะอยู่ CP ประมาณ 5,158 นะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาลิซาดอน Y ตัวเดียวตีตัวเดียวตีตัวเดียวเลยตีตัวเดียวเลยแล้วก็พอตายปุ๊บแล้วก็ออกมาชุบ Max Revive แล้วก็เข้าไปตีใหม่แบบนี้เรื่อยๆนะครับเราก็จะทำวนๆๆแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า Boss จะตายนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า อันนี้ก็รออีกประมาณนาทีหนึ่งนะ รอต่อไป อ่ะตัดภาพไปตอนตีเลยแล้วกันนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลา3 2 1 go ไปลุย ตัวเดียวนะครับลิซาดอนตัวเดียวพอ ลิซาดอน Y ตัวเดียวพอฮะดันสุด เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสามารถเป็นไปได้ไหม อย่าใช้ท่าบ่อยเดมันเปลืองเลือดเห็นไหมเนี่ย จะเห็นว่าเลือดของ Genesect ลดไวมากนะฮะสำหรับการใช้ Mega นะก็อาจจะเป็นไปได้ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนท้ายสุดจะเป็นยังไง
นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์จาก
แตกหนึ่งรอบครับแตกหนึ่งรอบไปชุบครับ
มีข่าวมาประชาสัมพันธ์2เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกำหนดการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการค่ะประจำเดือน เพราะถุงพลาสติก
แตก2ครับแตก2หนีเร็ว
อยู่ในร่างกายของเราได้เพราะฉะนั้นแล้ว
เรามีตัวเดียวเราปั้นไว้ตัวเดียว
ลดหรือการเลิกใช้ถุงพลาสติกเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อเรานะคะ อย่าลืมค่ะทุกครั้งที่ออกจากบ้าน
ด้วยความรวดเร็วครับรีจอยด้วยความรวดเร็วฮะ
กรุณาสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากาก
เราจะได้ไม่เสียเวลาฮะ ตอนนี้เหลือประมาณ100วิสุดท้ายครับ จวนแล้วจวนแล้ว
จะดี
จวนแล้ว53วิมันจวนจะตายแล้ว
ประชาสัมพันธ์ บ้าน
เฮ้ยได้ว่ะ
นะ
เฮ้ย
ประชาคมหมู่บ้าน
เรียบร้อยครับ
ศา
เอ้ ชนะครับผม
ลา
โซโล่ผ่านว่ะ ไอ้ย่าเหลือเวลาอยู่ประมาณ
5 นาฬิกา
10-20 วินะครับโดยประมาณนะครับ
หมู่บ้าน
ก็เนี่ยครับตีผ่านแล้วคนเดียวนะฮะ Mega ตัวเดียวลิซาดอนวายตัวเดียวนะครับ จบ
บ้าน
ได้นะฮะจบ Boss ได้ด้วยคนเดียวนะครับ
17 นาฬิกาณศาลา
อ่ะเดี๋ยวเราไปจับ Boss กันให้เรียบร้อยนะฮะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ test เราตี Genesect คนเดียวด้วยลิซาดอน Y ตัวเดียวนะครับซึ่งมันสามารถทำได้นะครับใครที่มีลิซาดอน Y แล้วช่วงเวลา boost แดดนะครับลองมาทำดูนะฮะมันเป็น challenge หนึ่งที่น่าลองมากนะฮะหลายๆคนอาจจะมีแค่ไม่ได้ปั้นมอนเยอะก็ลิซาดอนตัวเดียวก็สามารถเอาลงได้นะฮะก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้เลยนะฮะหวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะสำหรับใครที่อยากจะตี Genesect คนเดียวนะครับก็ขอบคุณมากๆแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกก็รอติดตามชมนะครับบ๊ายบายผมสวัสดีครับ